นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังอัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสาจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสีเสปเตติโตไมหังโอโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุโรโทสาเรโพโทจะทากิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทากิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสันเตเปติภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรโพโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสาตาปาการรังกตาวาตเปตาติส sañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.